ส่วนประเด็นเรื่องกรณีปฏิบัติหน้าที่นายกแถลงผ่าน Facebook คงจะทราบบอกไปแล้วตอนต้นรายการ ปฏิบัติหน้าที่นายกก็แจกแจงตั้งแต่ประเด็นเรื่องกรณีเดินหน้าโครงการนี้เพราะเห็นว่าเป็นประโยชน์กับชาวนาอย่างไร ถูกตั้งข้อกล่าวหาและคุณยิ่งลักษณ์ก็อ้างอิงว่าใช้เวลาในการดำเนินคดีเพียง 21 วัน ซึ่งผิดกับคดีที่บุคคลในรัฐบาลชุดคุณอภิสิทธิ์ถูกกล่าวหาในกรณีปฏิบัติหน้าที่หลายคดีเช่นคดีระบายข้าวก็ถูกกล่าวหาทุจริต แต่ปรากฏว่าไม่มีความคืบหน้า 4 ปีกว่าๆนอกจากยืนยันในความบริสุทธิ์แล้วก็ยังขอความเป็นธรรมกับปปช.โดยระบุเนี่ยนะครับว่าปปช.จะต้องพิสูจน์ให้ชัดเจนต่อสาธารณะว่าใช้อำนาจอย่างถูกต้อง ฝ้าของปปช.มีรายงานนะครับว่ากำลังเตรียมจะชี้แจงในประเด็นที่คุณยิ่งลักษณ์ตั้งข้อสงสัยและพาดพิงมาถึงปปช.ในประเด็นที่กำลังจะแจ้งข้อกล่าวหาและก็ยังไม่เคยให้คุณยิ่งลักษณ์มีโอกาสเข้าชี้แจง รวมถึงประเด็นที่คุณยิ่งลักษณ์เสนอขอเปลี่ยนตัว อนุกรรมการนั่นก็คือคุณวิชามหาคุณแต่ปรากฏว่าคุณวิชากลับมาเป็นผู้แถลง ชี้ข้อกล่าวหาเรื่องนี้ มีรายงานว่าปปช.ก็เตรียมจะแถลงในสัปดาห์หน้า ฝ้าของประชาธิปัตย์ก็ออกมาตอบโต้คุณยิ่งลักษณ์ในประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการแถลงในส่วนนี้ โดยเฉพาะคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ซึ่งก็แถลงเนี่ยนะครับว่าเป็นการแถลงเอาตัวรอดของนายกรัฐมนตรี ทั้งที่ปปช.ก็ดำเนินการตามขั้นตอนและก็กระบวนการ ทั้งหมดนี้คือภาพใหญ่ๆเรื่องจำนำข้าวนะครับเดี๋ยวต้องตามดูกันต่อไป ช่วงหน้า